สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.เต้ดั้มซิ่งครับ เอาละครับ เกิดอาการ หนืดเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้ ต้องลงมาเข็นแล้วครับ สกิดนิดเดียวก็ไปครับ หัวหน้าเหลิมแก้ทางนะครับ <coughs> วันนี้เรามาตักสองคันเลยนะครับ อืม เล่นงานเหมาสองคันเลยครับ ไม่อยากให้รถล้ำรอคิวครับ เจ้ามาร์คทูก็ตักเรื่อยๆครับ อือหือ วันนี้เป็นวันแรกกับการที่ได้มาตักสองคันนะครับ อืม ลุยงานเจ็ดไร่ครับ เจ็ดไร่ครึ่ง อยู่กับทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ ทีมงานผมเองนะครับ ฝั่งซ้ายเจ้าทูโทน ฝั่งขวาเจ้ารุ่นสิบเอ็ด วันนี้รถวิ่งอยู่เก้าคันนะครับ ทูโทนเต็มแล้วครับ โอ้ อันนี้ใครครับเนี่ย ใครมา บ่อเรา กลางร่ม อืม คุ้นๆนะเนี่ย ขึ้นสบายสบายครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต้
โอ้
อะไร ซื้อก่อนเข้ามา
มาแต่ไซนี่
ฮะ
มาแต่ไซนี่
เละว่าจะมา
โอ้กลับจากกรุงเทพหลายวันแล้วบอก
เพิ่งกลับมา
โอ้
วิ่งเที่ยวเท่าไหร่นี่
ฮะ
ฮะวิ่งกี่บาท
วิ่งเหมาครับ อ้าว
เฮ้ย
จมแล้ว
จอมเนี่ยตุ๊กแก
รถคันนี้เฟืองเร็วครับ
ฮะ
คันนี้เฟืองเร็ว
อันนี้เกก้าเหรอ
เดก้าครับ
รถใหม่หรือรถเก่าเนี่ย
รถใหม่ แต่ว่ารถไม่ค่อยมีแรงครับ โอ้ เรียบร้อยครับ
มาดินมันยังก่อนเนาะ
ครับ เห็นดินด่วนมาครับ โชว์เลย โอ้
ตัดช็อตเด็ดให้งงเลยครับ นี่นะจะเสียน้ำออกสามเดือน
โอ้ แย่แล้วครับ คันนี้ค่อนข้างจะเฟืองเร็วนะครับ คันนี้เฟืองเร็ว
อยู่ไหน
อู เค พี หรือเปล่าครับ เค พี แต่รอบเร็วมาก ดูอะ ไปไม่ได้หรอก
ไปได้เอ๊ะ
โอ้
น้ำตกหน่อย
เห็นไหม
เอาเรียบร้อย
บ่ได้บ่ได้หรอก รอบช้าครับ โอ้ยรอบเร็ว รอบช้า
รอบช้านี่จะรอดไหมล่ะ ใส่เยอะเนาะลดหน่อย
อันนี้ใส่น้อยนะครับนี่ คือจริงๆพี่ละ หัวหน้าเลิมก็ใส่เยอะกว่านี้ครับ แต่อันนี้คือให้ลดแล้วนะครับ
รถใคร
เก่งครับ
มาใหม่เลยเหรอครับเนี่ย
เก่งจอมพระไม่สองปีแล้วมั้ง
อ๋อสองปีแล้วเหรอ
ปีสองปีแล้ว
ทำไมรถเขาสวยแท้
สวยสู้รถดินด่วนได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้
ยังไงด่วน
เจ้าของจะใส่เทอร์โบผมบอกให้เปลี่ยนเฟืองบอกจะใส่เทอร์โบ
เทอร์โบเหรอ
ไม่ใช่เทอร์โบ
ฮะ
แต่เจ้าของจะใส่ผมบอกให้เปลี่ยนเฟืองเอา
โอ้ยใส่โบเลย
โอ้ มาไอ้เต้าม่วง อันเนี้ยเบน
เร็วกว่านี้แล้ว
โอ้โห ดูครับ รู้สึกจะวุ่นวายหน่อยนะครับวันนี้
ไอ้รถไฟเหรอ
วุ่นวาย
ไอ้ไอ้ดำดำนี่ข้างๆคืออะไรเนี่ยดำดำเนี่ย
ไหนครับ
นี่ไหนดำดำอ่ะ
หนึ่งสองสามนี่นะไม่รู้จัก ไม่รู้จักครับ
ไม่จักอ่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
จักเลยเหรอ
รถผมไม่มีใส่แบบนี้แหละครับ ครับ
มีอยู่นะ
กระแสกำลังดราม่าครับผมก็เลยไม่ไม่รู้จักเลยครับ ไม่รู้จักไว้ก่อน
อ่านี่รถไข่
อันนี้มา ขอเบนวิ่งครับ
เนี่ยคันขาวเนี่ย
ครับ คือเขาวิ่งอยู่กับมาร์คทรี ที่ ที่ไปโกยที่วัดนะครับสีเขียวอะ ตอนสะเต่าอะเขาว่าเขาไม่ค่อยมีงานวะ อาทิตย์หนึ่งออกสักร้อยสองร้อยเที่ยวเงี้ยครับ เขาเลยมาขอวิ่ง ขอวิ่งก็
นั่นเทอร์โบใช่ไหม
คันไหนครับ เทอร์โบครับ ขอวิ่งก็รับหมดนะครับช่วงนี้ร้อนเงินครับหจกร้อนเงินแล้วครับ
เรื่องอะไรกัน เพิ่มทรัพย์ต้องมีแต่
<laughs> เพิ่มเพิ่มทรัพย์ ทรัพย์สินเพิ่มหนี้สินก็เพิ่มครับ
คันนี้แรงนี่
รอบช้าครับคันขาวเนี่ย
ไอ้แจ็คอะไว้ไหมแจ็ค
ไหวครับ แรงรถพี่แจ็คอะ พี่นี้แกชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้ถามชื่อแกเลย เพิ่งมามาได้วันสองวันแล้วมั้งครับ ยังไม่ได้ถามชื่อแกเลยชื่ออะไร <laughs> บ่อนี้จะตักสามคันนะครับแต่มาแค่สองก่อน เอาแบบด่วนนะครับงานด่วน เอาให้ทันฝนครับ งานที่อื่นยังรออยู่ครับ ไม่ได้สั่งนะครับนี่ แล้วแต่คนขับใส่ครับส สั่งไม่ได้ครับ ตามใจคนขับครับ <laughs> เนิบเนิบนะครับ ทั้งคู่ครับไม่ต้องรีบครับ สองคันคนขับจะได้ไม่เหนื่อยครับ เมื่อวานนี่โอ้ยตักไม่ทันพี่เหรอ
ขับไม่เกี่ยงกันหน่อยนี่ขับรถใหม่ขับรถเก่า
ไม่เกี่ยงครับคุยกันแล้ว ครับ มาร์คทูมันล็อกคันเร่งไว้นั่นน่ะมันเร่งนิดเดียวเองเร่งไม่ถึงครึ่งนั่น เห็นไหมมันควันควันอ่ะ ท่อขาดด้วย มันต้องเร่งเพิ่มกว่านี้ครับปั๊มมันไว ช่างวินมาตั้งปั๊มให้
ไม่จับมือล่าง
ครับ ช่างปื๊ดแก ไม่ว่างครับ
แค่ไม่รอบได้
โอ้ แรงครับ โอ้โห เร็วแรงทะลุนรก
ที่รอบรอบรอบแรงรอบกัน
นนดูฟูโซ่นั่น มือใหม่นะนี่ หัดขับได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลย
บอกขับเอง
เจ้าของขับเองครับ ให้ป๊อกสอนไม่กี่วันเอง
ไป
อยากได้อยากให้รถดำได้เที่ยวนะครับ
เห็นตึกเลยเนาะ
ครับ ฟูโซ่ หก เอ็ม หกสิบ คอมมันเร็ว คลาสหมดเพิ่งเปลี่ยนคลาสมานะครับเนี่ย
รถใหม่นะ
รถสองสามปีแล้วครับ
อ๋อนี่นะ
แต่ว่ารถจอดไม่ค่อยได้วิ่งครับ อ่ะดูกันคันต่อไป ลุงแจ็คของเรา เลือกร้อยสี่สิบครับอ๋อให้ป๊อกปิดคัน สงวนศักดิ์ ไม่เคยทำสีนะครับรถเนี่ย สงวนศักดิ์รุ่นแรกๆเจ้าของขับมือเดียวตลอดครับ
เอามือเดียวเนี่ยนะ
ครับ อีกมือหนึ่งก็
ก็ใส่เกียร์
ใส่เกียร์ครับ
ไปครับคันนี้
ลิฟต์ครับ เด็กเดินน้ำท่อม
พูดจงอะไรครับเนี่ย
บางฝุ่นทรงใหม่ล่าสุดครับ
ดราม่าเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาใส่ทำไมไอ้ดำๆนี่เขาเรียกว่าอะไรกันไม่รู้
เพื่อความเท่ไง
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ใครเจ้าของรถก็ไม่รู้ครับ
แม็กอยากรอดไหมแม็ก
ไม่รอดก็ร่วงครับ
เรามีอะไรพอดีหรือเนาะ
ครับ
แต่อยากจะพูดพูดพูด
แต่บางทีก็ไม่ได้อยากเพิ่มเลยครับ แต่ว่าสถานการณ์มันพาไปครับ เหมือนเราไม่มีรถวิ่งเนี่ยเราก็ต้องซื้อได้ครับ เอกลักษณ์ของอีซูครับ ต้องมีควันขาวครับ
นี่คันเมื่อกี้ใส่โบก็รอบอยู่
คันเมื่อกี้รอบเร็วจัดครับ รอแล้วนะครับ น่าจะไปรอกันตรงยูเทิร์นครับ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ นั่นมาแล้วครับ จานไข่มาลีคนหน้า โอ้โอ้โอ้
อ้าว ขาดนะ
ทรงใหม่ครับ
โอ้ง่วงว่ะ กินน้ำท่อมนี่หายง่วงไหม
ไม่รู้แล้วมีมีผู้สาวขายอยู่ข้างหน้าเนี่ยออกไปเลี้ยวซ้ายซ้ายมือพวกเขาพากันเอิร์ธทุกวันเลย
ง่วงเหมือนเดิมอีก จริงอ่ะ ไอ้น้ำท่อมอ่ะ
นั่นแหละ
เพราะว่ากินน้ำท่อมเยอะๆนี่ลำไส้ตันจริงเปล่า
เอ๊ะจักแล้ว
ข่าวออกมา
แล้วเขาแล้วพวก คนที่เคี้ยวใบเมื่อก่อนเหรอ
ตันเลย
นั่นแหละใบอ่ะมันอันตรายกว่านี้อีก
นี่ก็กรอง
ครับกรองก็ นิดๆหน่อยๆพวกคนที่กินก็เคี้ยวใบเคี้ยวอะไรโจน อันนี้ไม่รู้นะครับแล้วแต่ความคิดคนก็ไม่ได้ห้ามความคิดใคร ใครจะคิดยังไงก็ แล้วแต่ผู้คน
อันนี้ถอดออกแล้วเนี่ย
ถอดเลยครับ
ถอดต้องสูหน้า
ครับผม
ไหนไหม
กระแสดราม่าครับ ถอดทิ้งครับ
ตรงอะไรครับเนี่ย เอาอะ
ทรงเงาะครับเงาะ
ใช่ครับเหรอ
พี่ไข่ครับเดี๋ยวพี่ไข่จะขึ้นขับคันใหม่แล้วครับ จะให้เลิกแปรดแล้ว
ออกทางนั้นดูเหรอ
เจ็ด อี ครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูสองคันนี้ขึ้นบ่อก่อนครับ
ลั่นเลยทีนี้เนาะ
ครับ ไป เอา
อ้าว ครับ
ดินน่าจะดินติดล้อครับเมื่อกี้
ดินติดล้อ
ครับดินมันมาหนุนล้อไว้อะครับ
ให้เงินติดล้อนะ
โอ้ยเงินติดล้อก็ติดเขาอยู่ครับ
เข้าบ่อยแล้วติดล้อเลย
เข้าบ่อยครับ เจ้านายักษ์
โอ้ ลูกติดรถมาไหมเนี่ย
ข้างหลังเอ้ยไม่ไม่ไม่อันใส่ตัว
ไม่ไม่ใส่เลยแน่
ไม่ต้องดอก ว่าจะ ว่าจะสั่งหมวกแบบพี่วุฒิใส่อะ แต่ว่าดูราคาแล้วโอ้ไม่ดีกว่า ไม่ลดหรอกเพราะว่าช่างเอ็มตีนระเบิดแก แกจดลิขสิทธิ์ไว้ไง น่าจะยืนราคาอยู่นาน
เกือบถึงกระจกเลยครับเนี่ย
ไม่รู้รถใครครับคันนี้
หลังก็คล้ายๆกันครับ
เขาขอมาวิ่งด้วยไม่รู้รถใคร ครับผม รถกันฝุ่นใหญ่นี่คือไม่รู้จักเลยครับ ไม่รู้จักเลย โอ้
ได้ไหม
ไร่หนึ่งครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเป็นผืนผ้า มันอาจจะขุดได้ลึกหน่อย โอ้ หัวหน้าเริ่มจัดเต็มจานไข่เลยครับ โอ้ยไม่สงสารเลย โอ้ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับ อ่ะดูลีลาอาจารย์ไข่ ขึ้นบอ บอยังไม่ค่อยชันครับขึ้นยังสบายสบาย เกียร์ไม่เข้าบ่ มัน power shift มันไม่นี่หรือเปล่ามันแล้วแต่รอบ บ่
ตรงเลยไม่ต้องใช้ power shift
เข้าไม่รู้เข้าเกียร์อะไร เอ้า
ล่องหรือเปล่าเนี่ยนะ อ้าว สีหรือเปล่าตั้งสีไหน
สบายครับคันนี้
สีเรียกสีเอฟเอ็กหรือเปล่า
สมองเงินหรือเปล่าครับ
อ๋อเงินตัวนี้
น่าจะ
สีเอฟเอ็ก ใครทำเช้าให้น่ะ
อ๋อสี สีเอฟเฟก
ได้
แมน
ใครทำเช้าให้
พับเองครับ
เราทำเอง
ครับผม
ไม่ใส่ป้ายไฟอ่ะ
กำลังหาอยู่ครับ
โอ้ยเยอะแยะ สามพันห้า แต่เขาสิบเจ็ด
โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อน
ออกแบบมาแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ